ปีที่แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรา happy มันอลังการมาก การครบรอบ 20 ปีแล้วเราได้ร่วมกับ BIFW เป็นการ refresh brand ให้เห็นอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
ครั้งที่แล้วพี่รู้สึกสะใจดีนะ มันได้เปิดจักรวาลหลายคนก็รู้จัก KLOSET ในแบบที่เคยเป็นแค่ผู้หญิงเสียงเล็กๆ กลายเป็นว่า เฮ้ยมันเท่ขึ้นนะ หลายคนมากไม่คิดว่าเสื้อผ้าผู้ชาย KLOSET จะเป็นเสื้อผ้าผู้ชาย ผู้ชายพี่มองว่ามัน diverse กดดันมากเพราะปีที่แล้วเป็นนางโชว์ แต่ปีนี้เป็นแบบเด็กนักเรียนอะมันคือต่างกันโดยสิ้นเชิง ชื่อคอลเลกชัน Never Give Up ถ้าเราเห็นทั้งหมดมันคือยูนิฟอร์ม ไอเดียแรกเริ่มมันมาจาก École Militaire โรงเรียนที่สอนนโปเลียนจนสามารถเป็นวีรบุรุษได้ เราก็เลยยกเรื่องของยูนิฟอร์มขึ้นมา อาจจะมีsportswear ผสมอยู่บ้าง จะมีความเป็น casual ของเชิ้ตของยีนคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ครูใหญ่ใจร้ายมี คุณเลขาหน้าห้องครูใหญ่ก็มี
ในอดีตหนึ่งชิ้นงานอะเราจะใส่ทั้งลาย print งาน detail silhouette pattern ซึ่งเห็นนะสวยแน่นอน แต่ในวันที่ผู้บริโภคเขาเอาไปใช้ใส่ได้แค่ครั้งเดียวคนจำได้ เราเอาจุดนั้นนะกลับมาคิดเราพยายามทำให้ casual ขึ้น พี่อยากให้ลูกค้าเขา spend ใน 1 ชิ้น และไม่ได้ใส่ได้แค่ครั้งหนึ่งสองครั้ง สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกเห็นว่าคอลเลกชันเก่าอะเอามา mix กับคอลเลกชันใหม่ได้ไม่มีปัญหา เราพยายามทำให้ KLOSET เป็น sustain ในแบบของเรา